สายพันธุ์ลังกานะครับ แล้วก็มีกวางผา
ค่ะ
กวางผาเป็นสัตว์ป่าหนึ่งใน ยี่สิบ ชนิดของสัตว์ป่าสงวนของไทย
ค่ะ
ของเราพบเจอได้ง่ายสุดตรงตรงไหนเอ่ยน้องบีม
ตรง
เก็บละ
ทะเลหมอกเสร็จแล้ว
ทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ขึ้นรถบริการสาธารณะนะครับรถเหลืองนะครับรถเหลือง
ได้จัดรถสองแถว
ท่านวิ่งไปหารถเหลืองเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปดูเหมยขาบ
บริการทุกๆท่าน เพื่อแก้ปัญหารถติด
บริเวณยอดดอยได้นะครับผม
บนยอดดอย จอดรถตรงจุดนี้
เหมยขาบก็คือแม่คะนิ้งนะครับ
ท่านสามารถเที่ยวชมพระมหาธาตุ
มันจะอยู่บริเวณยอดหญ้าภูต่ำๆ
ณพระเมธานีดล ณ พระพลภูมิสิริ
นะครับผมซึ่ง
เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน
เจอบริเวณดอยอินทนนท์ของเรานะครับ
หรือท่านประสงค์จะขึ้น บนยอดดอยอินทนนท์จุดสูงสุดในสยาม สวัสดีครับ
โอ้วันนี้นะครับวันนี้จับต้อนรับปีใหม่เลยนะครับขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ
กับนักท่องเที่ยวทุกๆท่าน ที่ขึ้นมาสัมผัส ความหนาวเย็น
วันนี้นะครับ
และสวยงามบนยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้
ยอดดอย
ได้เลยนะครับ โดยคิดค่าบริการขึ้น สามสิบบาท ลง สามสิบบาท เชิญทางนี้เลยนะครับ เย็นและสวยงามบนยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้ ทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ได้จัดรถสองแถวบริการทุกๆท่าน เที่ยวชมพระมหาธาตุณพระเมธานีดล ณ พระพลภูมิสิริ เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน บนยอดดอยอินทนนท์จุดสูงสุดในสยาม ท่านสามารถจอดแถวตามดอยอินทนนท์ ได้เลยนะครับ โดยคิดค่าบริการขึ้น สามสิบบาท ลง สามสิบบาท เชิญทางนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ